สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ท่านเข้าส่วนร่วมเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งอยู่ในอาดัม หรือท่านเข้าส่วนร่วมเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า ถ้าอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า โดยการหลั่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และทรงเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ พระเจ้าได้ประทานของขวัญชิ้นพิเศษให้กับพวกเราผู้เชื่อ คือ หนึ่ง เราได้รับการไถ่ พระเจ้าซื้อเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ให้เราหลุดพ้นจากความผิด ไถ่เราจากความมืดมาสู่ความสว่างของพระเจ้า ย้ายเราจากการเข้าส่วนร่วมเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งอยู่ในอาดัม อยู่ในความพินาศ มาเข้าส่วนร่วมเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ มาคืนดีกับพระเจ้า เป็นลูกของพระองค์ สอง ทำให้เราได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้น โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทั้งบาปในอดีต บาปในปัจจุบัน และบาปในอนาคตด้วย สาม การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ ทำให้เราได้บังเกิดใหม่ด้วยกันกับพระองค์ และได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ สะอาด หมดจด ดีพร้อมเหมือนพระเยซูเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นพระคุณจากพระเจ้าที่ให้เราฟรีๆ และเกิดขึ้นทันทีภายในวิญญาณของเรา เมื่อเราเปิดใจยอมรับคำเชื้อเชิญจากพระเจ้า ขบวนการบังเกิดใหม่ทั้งหมดนี้ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกันทันที เราได้รับทั้งหมดนี้เรียบร้อยไปแล้วในโลกวิญญาณ เรียกว่าพระเจ้าเนรมิตสร้างขึ้นใหม่ในวิญญาณของเรา ซึ่งเป็นตัวตนจริงๆของเราที่จะดำรงชีวิตอยู่กับพระองค์ในฐานะลูกที่พระองค์ทรงรักตลอดไปนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพระพรครับ